ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เตี้ยนเซี่ยแซ่สี เรืออาคารสองลำคำนวณการกินน้ำลึกในห้วยชิงหลงอย่างแม่นยำ หลังถูกเด็กหนุ่มผอมแห้งผิวเหลืองเหยียบย่ำ ต่างเคลื่อนที่ช้าลงราวนัดกันไว้ เรือของสกุลซวนหยวนคิดลอบทิ้งห่างให้สองพี่น้องรูปลักษณ์แตกต่างกันไว้บนเรือ แต่เรือลำหน้าไม่ปล่อยให้เรือของสกุลซวนหยวนได้ใจ ชั่วพริบตาชักดาบง้างหน้าไม้ แต่ซวนหยวนชิงเฟิง เห็นเด็กหนุ่มผอมแห้งราวไผ่ป่าไม่แยแสสนใจ อุ้มคนแซ่สีมาวางบนเรือแล้วกอดเขาไว้แน่นไม่ยอมคลายมือ ตระกูลซวนหยวน ครองความเป็นใหญ่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของยุทธจักร ผู้ที่มีคุณสมบัติรั้งอยู่บนเรือล้วนแหลมคม หลังมือกระบี่สองคน ได้รับสัญญาณทางสายตาจากซวนหยวนชิงเฟิง สองกระบี่คมกริบพุ่งพรวดพลาดมังกรเลื้อยปราด เพิ่งลงมือก็กะซวกแทงใส่แผ่นหลังเด็กหนุ่มผู้ทรงพลังน่าสะพรึง หวังหนึ่งกระบี่แทงทะลุสองพี่น้อง ให้เหมือนเสียบผลไม้เชื่อมน้ำตาลติดตึงบนระเบียงเรือ ขู่ขวัญพวกต่างถิ่นที่กวนใจคุณหนูซวนหยวน สองชีวิตสำหรับสกุลซวนหยวนนับประสาอันใดกัน หลายปีมานี้ จวนผู้บังคับการ เหตุใดเคลื่อนไหวไร้อุปสรรคทั้งๆที่ถูกกวางหลิงอ๋องบีบคั้น มิใช่พ่อมังกรเจียวที่ยึดของเขาหุยซันมาห้าร้อยปีคอยสนับสนุนเต็มกำลังหรอกหรือ ไม่เช่นนั้น ซิ่วไฉปะทะกับทหารเก่าคงถูกเจ้าอี้ฟานอ๋องบทขยี้จนไม่สู้สุนัขไร้บ้านแล้ว ในเมื่อสมประโยชน์โพดผลกับคนนางเจี้ยนโจ ผู้บังคับการเจี้ยนโจที่อยู่ใต้ชายคาของทัพกวางหลิงก็ไม่ใช่สามัญ ให้อำนาจแก่สกุลซวนหยวนเต็มที่ ลอบสนับสนุนวิธีกำจัดพวกนอกคอกอย่างอำมหิตของผากูหนิว ไม่เช่นนั้น เขาหุยซันจะตั้งกองพลอาชาสองร้อยนายใต้จมูกราชสำนักได้อย่างไร ส่วนหยวนชิงเฟิงขมวดคิ้ว นางเห็นคนแซ่สีลูบศีรษะเด็กหนุ่มผู้นั้น คล้ายไม่รับรู้ถึงสองกระบี่นี้ ไม่สอดคล้องกับท่าทีขี้ขลาดราวมุสิกของเจ้าหมอนี่ หวงมันเอ๋อ แม้จิตปัญญาปิดตัน แต่ฉับไวต่อสภาวะคับขันอันตรายเหนือกว่าหยวนถิงซัน สองกระบี่จู่โจมเข้ามา ไม่เห็นเขาเคลื่อนไหวอัศจรรย์แต่อย่างใด เพียงแค่หมุนตัว มือเปล่าคว้าปลายกระบี่ไว้มั่น มือกระบี่อัดพลังฉับพลัน คิดสะบั้นฝ่ามือเด็กหนุ่มให้แหลกเละ หวงมันเอ๋อหน้าตาดุดัน บิดรุนแรงราวบิดก้านอ้อ ตัวกระบี่บิดงอก่อนกระชากเข้ามา ย่ำเท้าขึ้นหน้า ดึงสองมือกระบี่ที่ลังเลไม่ทันปล่อยมือจากกระบี่มาอยู่ตรงหน้า สองกำปั้นชกออก หมอกโลหิตเข้มข้นพุ่งกระจายจากทรวงอกของสองคนนั้น ตายสนิทคาที่ ศพราวว่าวหลุดสายป่านล่วงลงน้ำ นักฆ่าเดนตายรายอื่นเห็นสถานการณ์ไม่ดี เพื่อคุ้มกันซวนหยวนชิงเฟิงที่ยืนอยู่ตรงหัวเรือ ไม่อาจไม่กัดฟันขึ้นหน้า แทงกระบี่ใส่หว่างคิ้วเด็กหนุ่ม เขาเพียงหัวร่อฮือๆยกสองแขนขึ้น เสื้อพลันพองลม กระบี่งองงเป็นครึ่งวงจันทร์ แทงไม่เข้าหว่างคิ้วแม้แต่น้อย เด็กหนุ่มก้าวขาขวาออก เข่าซ้ายยกลอย ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาขวา เตะฟาดขาซ้ายดังตวัดหวดแส้พละกำลังอยู่ที่หลังเท้า เคลื่อนไหวในรวดเดียว ผลคือ หลังเตะหวดแล้ว ร่างของเดนตายผู้นั้นยังเคลื่อนขึ้นหน้า แต่ศีรษะถูกเตะหลุดจากบ่าลอยวืดสูงขึ้นหลายจั้งในอากาศ เด็กหนุ่มเหยียดแขนปัดร่างไร้หัวออก จ้องมองซวนหยวนชิงเฟิงที่ริมฝีปากไร้สีเลือด นักฆ่าที่รู้ไส้รู้พุงกันดีต่างสบตากัน เห็นความตระหนกตะลึงและหวาดกลัวจากสายตาของอีกฝ่าย ตัวประหลาดนี้หนึ่งย่ำเท้าเรือโคลง ทรงพลังมังกรอัยราไม่ต้องเอ่ยถึง ยังจู่โจมรวดเร็วฉับไวถึงที่สุด ที่สมควรตายก็คือ เด็กหนุ่มถึงกับมีร่างวัชระไม่แตกสลายในตำนาน ท่ามกลางความเงียบงัน ผู้ทำลายภาวะชะงักงัน เป็นสัตว์วิเศษดุร้ายสองตัวที่กระโดดข้ามแม่น้ำมา สีแดงปลอดเป็นเกล็ดทั้งตัว แกว่งหางพลางกระโดดจากเรือลำหน้า มาบนเรือซวนหยวน ขาหน้าคว้าเกาะระเบียงเรือได้พอดี เดิ้นรนไม่กี่ครั้ง ก็ขึ้นมานั่งหมอบบนราวระเบียง แยกเขี้ยวกลางกรงเล็บ ร่างเด็กหนุ่มเอนไปเบื้องหน้า ส่งเสียงคำรามก้อง ซวนหยวนชิงเฟิง ตกใจโซเซถอยหลัง นักพจชราในชุดซอมซ่อถ่อแพอยู่ข้างเรือ กะโหลกใบหนึ่งลอยวืดไปทางนั้น ก็ใช้ไม้ถ่อตบปัดลงน้ำ จู้ปากอุทานว่า มังกรอัยราบีทา ลาแคระม้าชั้นเลวจะทนได้อย่างไร นักพรตชราประดุจเต่าพันปี พยายามยืดคอยาวตะโกนเรียก เตียนเซีย จะถึงอารามเซียวเหยาของข้าแล้ว ก่อนลังเลแล้วยิ้มกล่าวว่า บอกส่วนหยวนต้าผานสักคำ ว่าอย่าเป็นเต่าหดหัวอีกเลย ไม่ออกจากด่านก็รอรังเก่าถูกรื้อทำลาย สีเฟิ่งเหนียนไม่สนใจส่วนหยวนชิงเฟิงอีก ลากหวงมันเอ๋อกระโดดลงแพไผ่ สองพยัคฆ์ขุยรีบกระโดดตามทันที สายตาของจินกัง เด่นชัดว่ามิสู้ผูซ่าพี่สาว โดดตูมลงน้ำ น้ำพุ่งกระเซ็นกระจาย ผูซ่าเห็นจินกังว่ายสนุกในน้ำก็โดดตามลงไปด้วย สวีเฟิ่งเหนียน ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า นักพจน์เฒ่า ข้าไม่ได้กล่าวว่าจะไปก่อกวนที่เขาฮุยซันเสียหน่อย ท่านตะโกนเปะปะอันใดกัน คิดชักนำเพศภัยตะวันตกมาตะวันออกหรือ เจ้าซีถวนแซงอุทานเสียงหนึ่ง กลัวว่าสื้อจื่อผู้ไร้เหตุผลจะไม่ไว้หน้า เอ่ยตามจริง เจ้าซีถวนในฐานะเทพจารย์อันดับสองของเขาหลงหู ลำดับศักดิ์ประสบการณ์ในระบบเต๋าทั่วล่าเหนือกว่าสามสิบชั้นฟ้า เขาหลงหูและเป่ยเหลียงก็อยู่ห่างกันพันหมื่นลี้ นักพจชราใช่ว่าไม่เคยพบเห็นคลื่นลม เมื่อก่อนอยู่ในถิ่นเป่ยเหลียง กอดคอตีสนิทกับผู้ด้อยอาวุโสผู้นี้ หาใช่เพราะหวาดกลัวสีเซียวต้าจู้กัว แต่เพราะต้องรสนิยม ในวัยหนุ่ม เจ้าซีถวนนิสัยอิสระเสรีระห่ำไม่สามัญ เป็นอัจฉริยะโดดเด่นที่มีจำนวนน้อย เปี่ยมปณิธานไม่ยึดติด ไม่เช่นนั้น คงไม่พกกระบี่ล่าแผ่นดิน อำลาญาติมิตรออกสัญจรไกล ยี่สิบปีไม่กลับเขาหลงหู ได้พบกับสื้อจื่อเตี้ยนเซี่ย ผู้ไม่ยี่หร่าต่อโลกล่าไม่สนใจกฎเกณฑ์ นับว่าถูกคอทีเดียว หากเปลี่ยนเป็นเจ้าตันเสียเจ้าตันผิงสองหลานชาย หนึ่งเสนาบดีชุดขุนนก อีกหนึ่งเสนาบดีองค์การเขียว ให้อยู่ร่วมกับสื้อจื่อเตี้ยนเซี่ย ไม่ว่าอย่างไร ย่อมไม่ใช่ท่าทีเช่นนี้ สวีเฟิ่งเหนียน มองน้องชายยิ้มเซ่อซ่า ก่อนเงยหน้ามองนักพรตชรา เอ่ยอย่างดีใจ ไม่กลัวน้ำแล้วหรือ เจ้าซีถวนพยักหน้ากล่าวว่า ไม่กลัวตั้งนานแล้ว อารามเจียวเหยาอยู่ริมห้วยชิงหลง ข้าบอกเขาว่า ล่องตามห้วยมาถึงแม่น้ำหลงหวางเขาฮุยซัน เข้าสู่แม่น้ำเซอร์ ขึ้นไปทางเหนือ แยกเข้าสู่ทะเลสาบชุนเสินแปดร้อยลี้ ก็เข้าใกล้เป่ยเหลียงแล้ว บอกเขาว่า พี่ชายเจ้าเข้าฤดูสารทจะมาเขาหลงหู หลงเซี่ยงไม่มีอันใดทำก็มารอที่ริมน้ำ รอไปรอมาก็ไม่กลัวน้ำแล้ว สีหลงเซี่ยงพลันชกกำปั้นลงน้ำ ปลาตัวใหญ่ตกใจกระโดดขึ้น ห้านิ้วดังตะขอ คว้าจับตัวปลา ก่อนมองอย่างขอความดีความชอบไปทางพี่ชาย ฉีกยิ้มทึมทือ สวีเฟิ่งเหนียนลูบศีรษะน้องชาย ส่ายหน้ายิ้มกล่าวว่า เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม กินอาหารเจก็ได้ ปล่อยปลาเถอะ ห่วงมันเอ๋อปล่อยปลาลงน้ำ ผลคือ ถูกพยัคฆ์ขุยที่ว่ายตามแพมากัดกลืนลงท้อง จู่ๆ สวีเฟิ่งเหนียนก็ถามขึ้น เขาหลงหูมีนักพจชราชื่อเจ้าหวงเฉาหรือไม่ เป็นผู้อาวุโสอายุมากแล้วประเภทนั้น เจ้าซีถวนลองนึกดูแล้วก็ส่ายหน้า จนเหรินอายุร้อยปีที่จำศีลฝึกต้าหวงถิงก็มีไม่น้อย ไม่มีที่ชื่อเจ้าหวงเฉา หนึ่งเรือหนึ่งแพล่องขึ้นหน้า เรือของซวนหยวนชิงเฟิงหันหัววกกลับไปยังท่าเรือเขาฮุยซัน ซวนหยวนชิงเฟิง ยืนตรงหน้าต่างในห้องโดยสาร ริมฝีปากเขียวคล้ำ ร่างสั่นสะท้าน แยกแยะไม่ออกว่า หวาดกลัวหรือโมโหกลัดกลุ้ม นางไม่ใช่ตาบอด แม้พรสวรรค์การฝึกยุทธธรรมดา แต่นางความจำดียิ่ง กระบวนท่าสลับซับซ้อนผ่านตาไม่ลืมเลือน กล่าวอย่างน่าฟัง เขาฮุยซันคัดสรรรองรับผู้มีความสามารถจากสามศาสนาเก้ากระแส กล่าวอย่างไม่น่าฟังสักหน่อย ก็ปลามังกรป่าปนซ่อนซุกคนชั่วโสมม ตระกูลซวนหยวนสะสมคัมภีร์มากมี ตำราคัมภีร์ล้ำค่าในสายตาสำนักพรรคอื่น มีมากมายนับไม่ถ้วน ในหอปุจฉาหม้อสำริด กล่าวถึงจำนวนคัมภีร์ที่สะสม เป็นรองเพียงศาลาสดับคลื่นของเป่ยเหลียง หยวนถิงซัน กล่าวว่าจะแต่งนางเป็นภรรยา ก็เพราะเห็นนางเป็นทางลัดสู่สุดยอดแห่งมรรคายุทธ แม้ไม่อาจเข้าหอปุจฉาหม้อสำริด แต่มีส่วนหยวนชิงเฟิงถ่ายทอดให้ด้วยปากเปล่า ปัญหาข้อยากย่อมคลี่คลาย ส่วนหยวนชิงเฟิง ไหนเลยมองไม่ออกถึงความน่าสะพรึงของเด็กหนุ่มผู้นั้น สองขาย่ำเรือโคลง ในเขาฮุยซันอันกว้างใหญ่ไพศาล คาดว่าผู้ที่สร้างสภาวะการยิ่งใหญ่เช่นนั้นได้ มีไม่เกินสิบคน หากกล่าวถึงร่างวัชระไม่แตกสลายใช้หว่างคิ้วยันกระบี่ด้วย คงมีไม่เกินห้าคน เท่านี้ก็ช่างเถิด ยังมีคำเรียกขานว่าเตี้ยนเซี่ย คำเรียกขานนี้ทำให้ซวนหยวนชิงเฟิงสถานวูบ หลังราชวงศ์ใหม่ก่อตั้งแล้ว แม้คำเรียกขานว่าซื่อจื่อจะมีทั่วไป ขอเพียงเป็นบุตรชายสายภรรยาหลวงของตระกูลผู้มีอำนาจราชศักดิ์ หรือบุตรสายภรรยารอง บางคนก็มีสิทธิ์ใช้คำเรียกขานว่าซื่อจื่อได้ แต่คำว่าเตี้ยนเซี่ย กลับยิ่งพบเจอได้ยาก มีเพียงองค์หญิงองค์ชาย เสริมท้ายด้วยคำว่าเตี้ยนเซี่ยได้ ตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินตามกฎมณเฑียรบาล มีเพียงสายของเจ้าอี้กว่างลิงอ๋อง เรียกขานว่าเตี้ยนเซี่ยได้ เจ้าอี้มีบุตรชายสามคนธิดาหกคน เจ้าเผียวซื่อจือยังไม่ได้สืบทอดบรรดาศักดิ์ จะกล่าวไปก็แปลก อาจเป็นเพราะผลกรรม เจ้าอี้หลงในกามคนมากราคะกิเลส ฉกชิงหญิงงามมานับไม่ถ้วน หนึ่งชายาอ๋องและหกชายารอง ซึ่งมีเกินกำหนดของกฎมณเฑียรบาล ต่างรูปโฉมงดงาม แต่บุตรธิดาที่กำเนิดมา ต่างคลับคล้ายเจ้าอี้ แต่ละคนอ้วนฉุหูกลาง เมื่อเป็นเช่นนี้ หมอนั่นที่นักพจชราเขาหลงหู เรียกขานว่าเตี้ยนเซี่ยเป็นผู้ใด สถานะเตี้ยนเซี่ย แทบไม่ต้องสงสัยว่าเป็นลูกหลานของฟานอ๋อง ผู้ใดออกเดินทางโดยมีทหารสวมเกราะพกดาบถือหน้าไม้ ต่อให้เป็นเจ้าอี้กวางลิงอ๋อง ที่มีอำนาจล้นฟ้าก็คงไม่บุ่มบ่ามเป็นฝ่ายให้ราชสำนักจับผิด ขบวนของบุตรธิดายามออกจากจวนอ๋อง เรียบง่ายเสียยิ่งกว่าตระกูลทั่วไป เตี้ยนเซี่ยแซ่สีหรือ ส่วนหยวนชิงเฟิงใบหน้าไร้สีเลือด ตระกูลส่วนหยวนถึงอย่างไรก็เป็นตระกูลชั้นยอด การข่าวฉับไว นางเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับบุตรชายคนโตของสีเซียวอ๋องต่างแซ่ ตอนนั้นเพื่อหลบหลีกการสมรสเข้าสู่วังหลวง ตะเวนหาประสบการณ์อยู่สามปีถึงกลับเป่ยเหลียง คราวนี้เหตุใดถึงออกเดินทางอีก ไม่นานมานี้เพิ่งก่อเรื่องแถบเจียงหนัน บัณฑิตในสถาบันการศึกษาสูงสุดหลายพันคน ต่างถวายฎีกาให้ทรงมีราชโองการลงใต้ ไม่เช่นนั้น แผ่นดินไม่ใช่แผ่นดิน กฎหมายไม่ใช่กฎหมาย น่าเสียดาย เพชฌฆาตที่ถูกปลดราชทินานามต้าจู้กัว ยังคงเป็นที่ทรงโปรด ปกป้องสื้อจื่อเตี้ยนเซี่ยผู้นั้น จนไม่เสียหายแม้แต่น้อย ช่วงเวลาที่เป่ยเหลียงอ๋องอยู่ในนครหลวง ไม่มีขุนนางสูงกว่าขั้นสี่กล้าถวายฎีกา มีเพียงบัณฑิตสถาบันการศึกษาสูงสุด สวมชุดขาวร่ำไห้ เขียนฎีกาโลหิต เป็นที่น่าขบขัน ถึงบัดนี้ ส่วนหยวนชิงเฟิง ยังไม่ลืมคำบอกเล่าของรุ่นอาวุโส เรื่องทัพอาชาเหล็กเป่ยเหลียงตั้งค่ายปักหลักที่เชิงเขาหลงหู ตอนนั้นไม่ใช่เพราะตระกูลนางเห็นแก่คุณธรรมอันใด ความจริงคือ หากทัพอาชาเหล็กบีทาเข้าเขาหลงหูจนราบคาบแล้ว ไร้ริมฝีปากฟันหนาวสะท้าน ตระกูลซวนหยวน คงไม่มีจุดจบดีอันใดไปด้วย จึงต้องกัดฟันยืนข้างเดียวกับเขาหลงหู หากเป็นซื่อจื่อของเป่ยเหลียงจริง นางสมควรทำอย่างไร หากคนแซ่สีที่กายร่างจากขอทานมาเป็นเตี้ยนเซี่ย ขึ้นเขาฮุยซันมาเอาผิดนาง ตระกูลนางจะจัดการอย่างไร ท่านพ่ออ่อนปวกเปียก ย่อมตระหนกเสียขวัญจนไม่โต้แย้ง เนื่องเพราะซ่องคือหลีมาเยือน ทำให้สายอื่นที่อยากให้นางแต่งกับบุตรของเจ้าอี้กวางลิงอ๋องเงียบเสียงไป แต่หากโอกาสเล่นงานนางมาถึงอีก ส่วนหยวนจิ้งเซียนท่านอาจะไว้ไมตรีหรือ ผู้ใดไม่ทราบบ้างว่า ท่านอาผู้นี้เคยหยอกเย้าท่านแม่ของนางอย่างโจ่งแจ้งว่า เกี๊ยวอร่อยเลิศรสมิสู้พี่สะใภ้ ส่วนท่านพ่อเอาแต่ปิดประตูอ่านตำรา ไหนเลยเอ่ยวาจาเดือดดาลสักครึ่งคำต่อเรื่องนี้ เรื่องน่าขันประเภทนี้ยังมีอีกไม่น้อย เรือเพิ่งเทียบท่า ส่วนหยวนชิงเฟิง เดินลงจากเรือยังหมดอาลัยตายอยาก เรือเล็กลำหนึ่งเล่นตรงเข้ามา บัณฑิตสองจรขาวโพลนเฉล็บข้ามแม่น้ำ ลอยลิ่วมาหยุดบนหัวเรือ เรือเล็กค่อยๆเทียบท่าราวมีชีวิต มองเห็นชายชราเพียงผู้เดียวในตระกูล ที่รักและเอ็นดูนาง ส่วนหยวนชิงเฟิงน้ำตาหลั่งริน ชายชราแขวนกระบี่โบราณที่วางเอว เอ่ยเสียงเมตตา ผู้ใดกล้ารังแกหลานสาวข้า เป็นคุณชายบ้านใด ปู่จะไปสั่งสอนมันให้ นางรีบก้มหน้าไม่ตอบคำ ชายชรายิ้มเล็กน้อยถามว่า คงไม่ใช่สื้อจื่อเป่ยเหลียงที่เพิ่งมาถึงเจี้ยนโจกระมัง เช่นนี้ก็ยุ่งยากแล้ว นางเงยหน้าขวับ สีหน้าตะลึงงัน ชายชราที่เพิ่งกลับจากถกมรรคากระบี่ที่สระกระบี่ตงเยี่ย ก็คือส่วนหยวนกั้วชี่ เล่าลือว่า ควบคุมกระบี่สิบจั้งเด็ดศีรษะคนได้ วิชากระบี่เป็นเลิศในตะวันออกเฉียงใต้ สระกระบี่ตงเยี่ยที่น่ายำเกรง เป็นรองเพียงสุสานกระบี่สกลอู ยังมองว่าเขาเป็นภัยพิบัติอันดับหนึ่ง ส่วนหยวนกั้วชี่ เอ่ยอย่างทนง ซื่อจือเป่ยเหลียงแล้วอย่างไรเล่า รังแกหลานสาวข้าได้อย่างนั้นหรือ ข้าอยากเห็นนัก หลี่ฉุนกังแขนเดียว ยังกระบี่เบิกประตูสวรรค์ได้หรือไม่